ใช้เป็นเท่ากับออม
คือใช้ซื้อของเพื่อต่อยอด
คุณย่าครับ
ใช้เพื่อคนอื่น
ผมจะชวนคุณย่าไปเที่ยวครับ
แต่อย่าลืมว่าใช้เท่าไหร่ออมไว้ 10%
แน่นอนครับคุณย่า
ออมให้ได้ 10-30% เพื่อลดความเสี่ยงยากจน
คนเรานะคะก็มีอิสระที่จะเลือกการใช้ชีวิตค่ะ เพราะว่าเราก็ต้องเลือกอะไรที่เรามีความสุขค่ะ
วาวา ก็จะแต่งตัวสวยไปไหนฮะ กระเทยอ่ะก็คือกระเทย จะมาสวยสู้ผู้หญิงอย่างฉันได้ยังไง ทั้งสวยทั้งเก่งกว่า
ก็วันนี้ฉันได้ข่าวว่าทีมใหม่เขาจะเข้ามาเพื่อผู้ชายเขาจะตกหลุมรักฉันไงแก
โอ้ยแกนี่ไม่ดูสารรูปตัวเองเลยเนาะ ทั้งอ้วนทั้งดำ ใครจะชอบกระเทยแบบแก
ถึงฉันสวยสู้แกไม่ได้อะแต่ฉันก็ทำงานเก่งนะแก
ไปดีกว่า ไม่อยากคุยกับคนหลงตัวเอง
อ่ะ อีนี่เข้ามาทักทายแล้วก็ไปอย่างนี้เลยเหรอ อะไรของนาง
สวัสดีครับ ผมชื่อออยนะครับ จะมาเป็นหัวหน้าคนใหม่ของพวกคุณ ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ผมสัญญานะครับว่าจะพาทีมของเราขึ้นเป็นอันดับหนึ่งให้ได้ครับ
โอ๊ย จะได้เหรอคะหัวหน้า ก็ ทีมเรามีกระเทยอยู่นี่คะ วันๆไม่ทำอะไร เอาแต่แต่งตัวเหมือนจะไปแก้บนนะคะ จูนกลัวว่าจะเป็นตัวถ่วงของทีมมากกว่าค่ะ
วาวา พี่น่ะเคยบอกแล้วใช่ไหม ว่าให้เบาๆหน่อยไอ้เรื่องความมั่นใจในตัวเองเนี่ยวันนี้แต่งตัวจัดเต็ม เตรียมต้อนรับหัวหน้าคนใหม่เลยเหรอฮะ
พี่นูตวาวาก็แต่งของวาวาแบบนี้ตลอดไหมคะ
นี่ พี่เขาเตือนด้วยความหวังดี แกยังไม่สำนึกอีกเหรอ
พอพอพอโอ้ยฉันปวดหัว
เอาเลยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มโปรเจกต์แรกกันเลยดีกว่า ลองไปคิดแผนการตลาดโปรโมทสินเชื่อออนไลน์นะครับ หวังว่างานแรกของพวกคุณจะทำได้เต็มที่นะครับผม
ค่ะ พี่อย่าลืมนะที่หนูบอกนะ
ได้ครับ
อย่าลืมจัดให้ด้วยนะคะ โอเคค่ะพี่
แหม มายืนคุยกับผู้ชายอยู่นั่นแหละ ไม่ไปทำงานเหรอจ๊ะ เอ๊ะ หรือว่า หล่อนหิว
ฉันก็หิวนั่นแหละโธ
สารรูปอย่างแกเนี่ย กินไม่เลือกเลยนะ เจออะไรก็กินหมด ไปดีกว่า
เอ้า ฉันโดนอีกแล้วเหรอ
เออ คุณจูนครับแล้วคุณวาวาไปไหนเหรอครับ หรือว่า งานยังไม่เสร็จ
ก็มัวแต่ไปเติมหน้าทำผมมาสิคะ จูนบอกหลายครั้งแล้ว แต่งตัวเวอร์ขนาดนั้นน่ะยางอายมีบ้างก็ได้
โอ๊ย ขอโทษด้วยนะคะ จูนนี่ไงเอกสารที่เธอให้ฉันไปหามา มันเยอะเกิน โทษทีนะคะ มาประชุมช้าหมดแต่หาเอกสารให้จูนค่ะ
เอาล่ะครับในเมื่อทุกคนมาพร้อมกันแล้ว สำหรับงานที่ผมได้มอบหมายไปนะครับ มีคนหนึ่งที่ทำตามที่ผมมอบหมาย และอีกคนหนึ่ง ไม่ได้ทำอะไรเลย
วาวา ฉันบอกแกแล้วใช่ไหม เอาเวลาที่แต่งตัวเนี่ยไปคิดเรื่องงานดีกว่า ตอนเนี้ยงานของเธอโดนปัดตก สู้งานฉันก็ไม่ได้ ใช่ไหมคะพี่นุช
ใช่จ้ะ ผลงานน่ะมันออกมาจากตัวตนของคนนะ อย่างเช่นเธอเป็นตัวอย่างไงวาวาต่อให้เธอโดนจูนเขาบูลลี่เธอขนาดไหนนะเธอก็ไม่สนใจ แต่เธอกลับเอามาเป็นแรงผลักดันเพื่อให้เธอนะมีความพยายามมากขึ้น
แบบนี้หมายความว่าไงคะ
พี่อย่าลืมจัดการงานให้หนูด้วยนะคะ มันจำเป็นมาก พรุ่งนี้หนูต้องใช้นะคะ โอเคนะ
โอเคครับได้ครับ
อย่าลืมนะคะ
ผมกับพี่นุช เลือกคนที่ใช้สมองในการทำงาน ไม่ได้เลือกคนที่ใช้หน้าตา แต่ไม่มีสมอง
เธอชอบเอาปมด้อยของคนอื่น มาพูดเล่นเป็นเรื่องสนุก วันๆเนี่ย ผลิตแต่คำด่าทอแล้วก็คิดว่าตัวเองสูงส่งเวลาที่ด้อยค่าคนอื่นเขาอะ
ผมกับพี่นุชตัดสินใจแล้วนะครับ ว่าจะขอเชิญคุณจูนออกไปทำงานที่อื่น เพราะว่าพวกผมเนี่ย ไม่อยากจะทำงานกับคนที่เหยียดคนอื่น
พี่ๆคะ ขอโอกาสให้จูนได้ไหมคะ ที่จูนบูลลี่วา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 ไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะ เพราะเราเป็นเพื่อนกันค่ะพี่นะคะนะคะ ขอโอกาสให้จูนหน่อยนะคะ
ดูไว้นะจูน นี่ขนาดเธอบูลลี่วาวาเขาขนาดไหนเขายังขอโอกาสให้กับเธอเลย เธอเนี่ยต้องขอบคุณวาวาเขานะ
เอาละครับ ผมขอให้เหตุการณ์แบบนี้ไม่เกิดขึ้นอีกนะครับ ยังไงก็ แยกย้ายกันไปทำงานได้ครับ
เป็นยังไงบ้างออยลูกทีมพอไหวไหม
จริงๆผมก็ไม่ได้สนใจหรอกครับผมสนใจแค่ว่าใครทำงานได้หรือไม่ได้ถ้าเกิดว่าทำงานได้แล้วก็ ทำผลงานให้ผมเนี่ย ผมก็จะเก็บไว้ใช้งาน แต่ถ้าเกิดว่าทำงานไม่ได้ผมก็ต้องให้ออกไป มันเป็นเรื่องของผลประโยชน์นะครับพี่
เห็นไหมจูน การที่แกบูลลี่คนอื่นอ่ะ มันก็ไม่ได้ทำให้แกดูสูงหรอกนะ
แกไม่โกรธไม่เกลียดฉันเหรอ ที่ฉันบูลลี่แกทุกวันน่ะ ทำให้ แกเสียหายแล้วก็เสียชื่อ เพื่อที่จะชนะที่แกเก่งกว่าฉันน่ะ
บางทีฉันก็รู้สึกอะนะแก แต่ว่าฉันไม่แคร์หรอกเพราะแกเป็นเพื่อนฉันไง ฉันมีความสุขกับการแต่งตัวเห็นไหมเห็นมุกฉันไหม อ๋อในมุมเล็กๆของฉันแบบนี้แหละมีแต่ตัวเราเท่านั้นแหละที่รู้ว่าตัวเองมีคุณค่านะจูน
ขอโทษนะ
ไม่เป็นไรหรอกอะฉันแบ่งให้แกเส้นหนึ่งอะไหม
อุ้ยไม่เอาอ่ะแกอุตส่าห์ไปงมมา
บูลลี่ฉันเหมือนเดิมก็ได้ถ้าแกไม่บูลลี่ฉันสิฉันเหงา
จริงเหรอ
ฉันแบ่งมุกให้ไหม
ไม่เป็นไรแกไปงมมา10 เมตรนี่
ถ้าเรามัวแต่สนใจคนอื่นว่าเขาจะตัดสินคุณค่าของเรายังไงก็เท่ากับว่าเราดูถูกตัวเองค่ะ
วันนี้อยากจะกินอะไรดีนะ
รับบทชาวบ้านหนึ่งค่ะเข้าไปฟ้องเฮียดีกว่าเฮียดูสิเนี่ยยายจูนเนี่ยดูเดินโอบไหล่กับผู้ชายเนี่ยอุ้ยอย่างนี้น่าเลยเฮียเจ้าชู้เนาะมันก็เลยมาตกที่ยายจูนมันเนาะ
ขอบใจในความหวังดีประสงค์ร้ายของแกนะ แต่ที่หลังไม่ต้องยุ่ง ลูกไปเดินโอบไหล่ผู้ชายริมถนนนะผู้ชายไม่ว่าสมัยนี้หรือสมัยพ่อเนี่ย มือไม้มันไวเหมือนปลาหมึกไว้ใจไม่ได้สักคน
ถ้าหนูจะมีอ่ะ หนูจะหาคนที่ไม่เจ้าชู้ ไม่ทำให้หนูเสียใจ เหมือนที่พ่อทำกับแม่ค่ะ